วันนี้มีรายงานว่าไทยพบผู้ป่วยต้องสงสัยติดเชื้อ Mpox สายพันธุ์ใหม่เป็นคนแรกของประเทศนะครับ ก็น่าจะสร้างความกังวลใจไม่น้อย แต่องค์การอนามัยโลกยืนยันว่า Mpox ไม่น่าวิตกเท่าโควิด-19 ครับ ฮันส์คูร์ช
Regardless of whether it's Mpox clade 1
ผู้อำนวย การองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคยุโรประบุว่า Mpox สายพันธุ์เก่าและสายพันธุ์ใหม่จะไม่รุนแรงเท่าโควิด-19
behind the ongoing outbreak in East Central Africa.
เนื่องจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรู้วิธีการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัส และทุกประเทศทั่วโลกจะต้องร่วมมือกันในการจัดการกับเชื้อไวรัสนี้
Mpox is not the new COVID. Regardless of whether it's Mpox clade 1 behind the ongoing outbreak in East Central Africa or Mpox clade 2 behind the 2022 outbreak that initially impacted Europe and has continued to circulate in Europe since. We know quite a lot about clade 2 already. We still have to learn more about clade 1.
ทั่วโลกกำลังวิตกกังวลกับการระบาดของ Mpox สายพันธุ์เคลด 1B ซึ่งมีความรุนแรงและระบาดได้ง่ายผ่านการสัมผัสใกล้ชิดในชีวิตประจำวันครับ การตั้งรับกับสายพันธุ์เคลด 1B ก็จะช่วยรับมือกับสายพันธุ์เคลด 2 ได้ด้วย หลังจากพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เคลด 2 ในยุโรปเดือนละประมาณ 100 คน Mpox จะทำให้มีอาการคล้ายไข้หวัดครับ จะมีแผล พุพองตามร่างกายแต่อาการป่วยเพียงเล็กน้อยก็อาจจะนำไปสู่อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ส่วนการระบาดของเชื้อไวรัสเกิดจากการสัมผัสใกล้ชิด ทั้งการสัมผัสผิวหนัง การพูดคุย การหายใจใกล้ชิดกัน และการมีเพศสัมพันธ์ องค์การอนามัยโลกเร่งอนุมัติให้ใช้วัคซีน Mpox ในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือประเทศต่างๆ ที่พบการระบาด และใช้รับมือกับเชื้อไวรัสนี้แล้วครับนอกจากนี้ก็ยังเปิดทางให้ยูนิเซฟและกาวีซึ่งเป็นพันธมิตรด้านวัคซีน จัดหาวัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพให้ถึงมือผู้ป่วยอย่างรวดเร็ว ด้านทางการอาร์เจนตินาวันนี้ได้กักเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งในแม่น้ำปารานาหลังจากพบผู้ต้องสงสัยติดเชื้อ Mpox บนเรือลำดังกล่าวด้วยครับ